ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERGER OTAKU คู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 สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ 5 คู่ตัวละครที่หน้าตาเหมือนกันแต่มาจากคนละเรื่องครับผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยอ่านมังงะหรือเคยดูอนิเมะนะครับน่าจะเคยเห็นตัวละครที่มันหน้าตาเหมือนกันนึกว่าเป็นญาติหรือเป็นพี่น้องกันครับแต่ว่ามันไม่รู้จักกันและก็มันมาจากคนละเรื่องนะครับวันนี้ผมจะหยิบยกมาทั้งหมด 5 คู่ให้เราดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูในคลิปกันเลย ก็ก่อนอื่นก็เริ่มจากคู่แรกกันก่อนเลยละกันนะครับก็จะเป็นคู่ของกิลดัสจาก Fairy Tail และแชงจากเรื่องของ One Piece ตัวละคร2ตัวนี้ถ้าใครได้ดูและก็ได้อ่านทั้ง2เรื่องจะรู้เลยว่ามันเหมือนกันเปียบแทบจะแยกไม่ออกเลยถ้าถามว่ามีจุดที่แตกต่างไหมจะมีจุดแตกต่างแค่รอยแผลเป็นบนหน้าของแชงแต่ที่เหลือต้องบอกเลยว่าเหมือนก๊อปตัวละครกันมาเลยไม่ว่าจะเป็นนิสัยบุคลิกท่าทาง และนอกจากนี้ทั้ง2ตัวละครยังมีสกิลพลังระดับที่ต้องบอกว่าโคตรเทพในเรื่องของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแชงที่เป็นถึง4จักรพรรดิของโลกใหม่ในเรื่องของวันพีซนอกจากนี้ครับกิลดัสเองก็โคตรเทพในเรื่องของ Fairy Tail ไม่ว่าจะเป็น skill ในการใช้เวทต่างๆของกิลดัสครับต้องบอกว่าอยู่ในระดับสุดยอดทั้ง2คนเลยนะครับ เมื่อนำเหตุผลต่างๆมาเปรียบเทียบกันและเราลองสังเกตจากตาเปล่าครับไม่ว่าจะดูยังไงมันก็เหมือนก๊อปกันมาชัดๆเลยตัวละคร2ตัวนี้ ต่อมาคู่ที่2เป็นคู่ของแอลจาก Death Note และอุนคิโอล่าจากบลิชเทพมรณะทั้ง2ตัวละครถ้าเราไปพูดแค่ชื่อบางคนอาจจะคิดว่าหน้าตามันไม่น่าจะเหมือนกันได้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่คิดเหมือนกันแต่พอเรารูปมาเปรียบเทียบกันต้องบอกว่าโคตรเหมือนและยังมีนิสัยที่คล้ายๆกันด้วยครับคือทั้ง2ตัวละครเป็นตัวละครที่ดูเงียบๆแต่ฉลาดและก็มีการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆที่ดีมากๆนอกจากนี้ทั้ง2ตัวละครยังมีหน้าตาเหมือนกับคนไม่ได้นอนและก็คนเบื่อโลกด้วยครับ ส่วนจุดแตกต่างของทั้งสองตัวละครก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในจักรวาลของเรื่องตัวเองครับคนหนึ่งเป็นแค่คนธรรมดานะครับแต่อีกคนหนึ่งเป็นอลันคานะครับมันแตกต่างกันแค่นี้แหละ2ตัวละครตัวเนี้ย ต่อมาคู่ที่3เป็นคู่ของคุณกินจากเรื่องกินทามะและอาจารย์คาคาชิจากเรื่องนารูโตะทั้ง2ตัวละครก็เหมือนกับคู่เมื่อกี้ครับถ้าเราพูดแค่ชื่อกับเพื่อนและเราถามเพื่อนดูว่ามันจะหน้าตาเหมือนกันไหมเพื่อนก็คงตอบว่ามันไม่มีทางหน้าตาเหมือนกันได้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับที่ไม่คิดว่าทั้งสองตัวละครมันจะหน้าตาเหมือนกันได้ แต่พอเราลองเอาที่คาดหน้าผากกับผ้าปิดปากให้กับคุณกินต้องบอกว่ามันมีความเหมือนมากๆนะครับและก็โคตรฮามากๆปกติแล้วเรื่องกินทามะมันชอบไปล้อเรื่องอื่นอยู่แล้วและก็ล้อไว้เยอะมากๆ พอเรารูปมาทำแบบนี้ก็อดขำไม่ได้จริงๆเพราะทั้งสองตัวละคร มันก็เรียกได้ว่ามีนิสัยบางส่วนที่คล้ายกันครับแต่ว่าคุณกินจะเน้นฮาไปมากกว่า แต่ว่าก็จะมีบางตอนครับที่คุณกินนั้นอยู่ในโหมดจริงจัง มันก็ค่อนข้างจะคล้ายกับอาจารย์คาคาชิครับ รวมถึงช็อตฮาของอาจารย์คาคาชิ ก็มีบางส่วนที่คล้ายกับคุณกินเหมือนกัน และทั้งสองตัวละครครับยังมีจุดที่เหมือนกันอยู่คือ คุณกินชอบอ่านหนังสือซีคิดใช่ไหมล่ะ ก็อาจารย์คาคาชิก็ชอบอ่านนิยายอะไรแบบนี้ครับ โดยรวมแล้วทั้งสองตัวละครค่อนข้างจะคล้ายกัน ถึงจะเน้นไปที่ทางฮาไปซะส่วนใหญ่ก็ตามนะครับ คือมันอดขำไม่ได้จริงๆนะ เมื่อเราลองดูรูปเปรียบเทียบกันครับ ต่อมาคู่ที่ 4 เป็นคู่ของงินจากเรื่องบลีชเทพมรณะ และฮาซามะจากเรื่องเบสบลูตัวละคร 2 ตัวนี้ต้องบอกว่าเหมือนกันมากๆ เหมือนกับคู่ของกิลดาร์และก็แชงเลยครับ ผมอยากให้ลองสังเกตรูปที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้ดูครับ โดยรวมแล้วมันแค่เปลี่ยนแค่สีผมกับเปลี่ยนชุดที่ใส่แค่นั้นครับ นอกจากนี้ทั้ง 2 ตัวละครยังมีนิสัยที่เหมือนกันด้วย เพราะเป็นคนเงียบๆและไม่น่าไว้ใจ ส่วนเรื่องของ skill พลังทั้งสองคนค่อนข้างจะเก่งมากในเรื่องของตัวเองครับ สรุปแล้วตัวละคร 2 ตัวนี้มันเหมือนกับเป็นการย้อมแมวมากกว่านะ คือมันเหมือนกันเกินไปเว้ย ทั้งหน้าตาและก็บุคลิกท่าทางต่างๆ มันเปลี่ยนแค่อะไรนิดหน่อยเอง ส่วนมากก็เหมือนกันเปี๊ยบเลยคู่นี้ ต่อมาคู่สุดท้ายเป็นคู่ของลูเคียจากบลิชเทพมรณะอีกแล้ว และมิคาสะจากเรื่องของ Attack on Titan ปกติแล้ว 2 ตัวละครนี้มันไม่น่าจะมีความเหมือนกันได้ แต่พอเรานำรูปมาเปรียบเทียบกันดูดีๆ ต้องบอกว่ามีความเหมือนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมและก็หน้าตาบางส่วนครับ ยิ่งพอเอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีความเหมือนมากๆครับ นอกจากนี้ทั้ง 2 ตัวละครเป็นตัวละครหญิงที่มีนิสัยที่ค่อนข้างจะเหมือนกันมาก ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ดูนิ่งๆ จังหวะการบู๊ก็คือบู๊ไม่กลัวนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินใจได้ดี และก็มี skill ในการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันด้วยครับ ส่วนอาวุธก็ต้องบอกว่ามีความเหมือนกันมากนะครับใช้เป็นอาวุธมีคมเหมือนกัน ก็เป็นดาบนั่นเองครับ ส่วนอีกคนนึงไม่แน่ใจนะว่าเรียกว่าดาบหรือเปล่า มันเหมือนกับเป็นมีดที่คมมากกว่านะ แต่ว่ามันก็เหมือนดาบ มันคือดาบนั่นแหละ เอาง่ายๆ คือมันคือดาบนะครับ โดยรวมแล้วผมก็เพิ่งสังเกตเห็นครับว่าทั้งสองตัวละครมีความคล้ายกันมากๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ นอกจาก 5 คู่ที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้ ยังมีตัวละครอีกหลายคู่จากหลายเรื่องครับ ที่มีหน้าตาเหมือนกัน วันนี้ผมหยิบยกมาแค่ 5 คู่ครับ ถ้าใครอยากดู part ต่อไปสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Guess I'm better off alone. Never know.